ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าไม่ได้ใส่กางเกง ในความฝัน ตัวเองไม่ได้ใส่กางเกง ฝันว่าไม่ได้ใส่กางเกง แต่ออกไปเดินเที่ยวข้างนอก แปลว่าอะไร ฝันว่าไม่ได้ใส่กางเกง เราจะใช้ไพ่ทาโร่ในการเปิดดวง ฝันว่าไม่ได้ใส่กางเกงเดินออกไปนอกบ้านเป็นฝันที่ดีค่ะ ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงานจะมีคนยอมรับในความสามารถด้วยอารมณ์ขันที่ท่านมีเนี่ยนะคะ ด้วยอารมณ์ขันที่ท่านมีเนี่ย จะทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านการงาน และจะมีเพศตรงข้ามมาชอบท่านเยอะแยะเลย จะมีเพศตรงข้ามมาชอบท่าน มากมาย ท่านจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตัวเองตั้งหวังไว้ แต่ต้องผ่านการลำบากมาก ท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ จะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ หมายถึงภาระที่ต้องทำงานด้วย เป็นช่วงที่ต้อง แบกรับภาระในการทำงานที่ค่อนข้างหนัก จะมีการแบกรับภาระในด้านการงานที่ ต้องแบบรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบในงานค่อนข้างมาก มีภาระต้องรับผิดชอบเยอะ ฝันว่าตัวเองไม่ได้ใส่กางเกงแล้วออกไปเดินนอกบ้านเนี่ย เหมือนกับว่า มีภาระที่ต้องรับผิดชอบในงานที่ตัวเองทำอะค่ะ ควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ อันนี้เป็นรูปคนประหยัดการใช้จ่ายเงินนะคะ เงินน่ะต้องใช้ประหยัดค่ะ ช่วงนี้คุณควรจะประหยัดการใช้จ่ายเงินน่ะ ตอนเช้าอ่ะ เจียวไข่เจียวทอดไข่อ่ะ ใส่บาตรให้เจ้ากรรมนายเวรบ้าง ผ่อนหนักเป็นเบา ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปเที่ยว ต่างจังหวัด เลขนำโชค เลขนำโชค 972 972 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาค่ะ